ทำมาทั้งปีกับวันนี้ล่ะค่ะพี่น้องภูมิอกภูมิใจดีอกดีใจนะคะ ทุกคนค่ะ เขาเรียกอะไรล่ะเนาะบอกถึงแล้ว <laughs> ตอนนี้แหละพี่น้องตอนสิได้นับนะคะกะดีใจนะคะ ตอนเนี้ย เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาทั้งปีเนาะเฮ็ดมาทั้งปีนะคะ กว่าจะได้ดอกได้ผลเพราะมาเป็นแบบนี้นะคะอารมณ์แบบเนี้ยหลายๆคนสิฮู้นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็จัดให้ค่ะ จัดดอกตุลุติลีให้ดอก ก็จะมีดอกบานบ้าง แล้วก็ดอกตูมบ้างนะคะ เพราะว่า เอาไปจังซี่เขาเจ้าก็บ่ได้ หยังล่ะจำหน่ายเบิดภายในมื้อเดียวดอกนะคะเฮาก็เลยคล้ายๆกับว่าเอาจัดให้แบบ มีอ่อนมีดอกอ่อนมีดอกตูมจังซี่นะคะ ก็ตามสเต็ปที่เฮาเคยส่งหั้นแหละงามนะคะ พี่น้องคะเอามาตั้งรวมกันแล้วงามหลายนะคะนี่คะสีนะคะทุกคน อันนี้ก็สีส้ม สีชมพูอ่อนประมาณนี้นะคะ หลากสีในรถก็มีนะคะ เพราะว่าไม้หน้าร้านต้องเก็บแบบ เป๊ะแหน่จักหน่อยนะคะ งามๆเลยนะคะ อันนี้งามนะคะงามหมายถึงว่า บ่แม่นงามตานะคะงามแบบ เอาไปส่งต่อได้ค่ะ ดอกน้อยๆกำลังอ่อนๆนะคะ <laughs> นี่โซนนี้ก็จะดอกฟูแน่นะคะเขาก็ปนดอกฟูไปแน่เนาะ กะสวยงามนะคะสวยงามมากถือว่าลูกค้ากะว่าประทับใจนะคะประทับใจ เอาก็เอาใจเพิ่นแน่ล่ะเนาะ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนี่ยจัดการจัดเรียง จัดเรียงกะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะบ่แม่นว่าเฮ็ดจั่งใดสิเบิดว่าซั่น <laughs> จั่งใดก็หมดค่ะทุกคนค่ะ จัดเรียงแบบสวยๆงามๆเลยค่ะ ปกติแล้วเฟื่องฟ้าก็ดอกงามอยู่แล้วนะคะทุกคนเนาะ ขนาดทำมาโดนแล้วนะคะเฮ็ดมาโดนแล้วก็ยังรู้สึกว่าอู้สวยมามากๆนะคะ